โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อ้ายลั่งก็พามาเลาะแคมป์ของเนาะ พามาหาฮักไม้เนาะ มากับแม่และก็ป้าทองบ่าวสมเนาะ และก็บ่าววีอีกคนหนึ่ง มาหาฮักไม้ใบไม้เนาะ เมือให้แม่ของบ่าวสม มื้อนี้มาตามล่าหาใบไม้อยู่คลองเนาะ มาหาใบไม้ฮักบ่ฮู้ว่ามันหน้าตาแนวใด ป้าทองเพิ่นฮ้องบ่าวสมไปเบิ่งเนาะ นี่แม่อ้ายลั่งย่างลิบๆมานี่จักไปไสแล้วพี่น้อง ไปหาหน่อไม้แล้ว โอ้ย หาเลาะหาหน่อไม้นำพี่น้อง ยานางติ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่พามาเลาะนอกสถานที่เนาะคืออยู่ใช้ไอ้หลัง
อยู่ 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 อยู่ตะผังคลอง
นี่เด้นี่นี่บ่แม่นเนาะ
หาใบหยัง
ฮะหยังใหม่ของดีเนาะ
บอกแต่ท่านนี้
บอกได้สำนี่พี่น้อง
พ่อแม่อ้ายลั่งก็บ่ฮู้
บอก <laughs> นอนรุ่นรอส้มน้ำกันว่าเฮาสิได้หยังเนาะนี่เด้เฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยแม่นบ่บ่แม่นอันนี้ก็คัดเข่าอีกแล้ว
อ้าว
คัดเข่าคัดมูล
ถอยอีกพี่น้อง
ใบมันพันป่งคือเขาเจ้าหวายนี่บ่จักเลยป่งอยู่ได้เข้ามาเช้านี่
ไปดอนชะโนดนี่ การตามหาแทบจะล่มเหลวพี่น้อง <laughs> พากันมาหาแบบบ่รู้จักกกมันเนาะ
งมเนาะงมเข็มในมหาสมุทร
<laughs>
พวกมากงมมา
ย่างก้มหน้าเมือเลย
ต่างคนต่างงม
เด็กโดดน้ำคลองเด้ แดดก็แดดมื้อนี้
มันหอดแล้วก็มันดิบน้ำเย็นๆ
คือแต่เครือซื่อๆใบพัดบ่แม่น
คือเสื้อมันแบบบ้านมันไปแบบ คือแต่เสื้อ
ใบมันพัดบ่แม่น
เออว่าที่เธอเหมือนนี่
<laughs> ขุดเอาไปอีก
โอ้เสียมก่อน
เสียมบ่ถือเอาด้าม ขุดเอาเครือแบบใดคือบ่สับเอาโลด
อาหาร กิโล
จิหล่อ
เออตายเลย
ยังขุดลงไปเห็นจิหล่อ
แล้วก็ออก
มันอยู่ในหัวโพน
เหรอ ปัญญามันก็อุดน้ำพองอยู่กับเขามาขุด
อันนั้นคือเป็นปุ่มอยู่ฮะ เป็นเห็ด เห็ดแนวใด
เป็นอะไร
มันบ่มีเลย
ขุดเอาไปให้เบิ่งให้เบิด
ไปเบิ่ง
ก็แบบนั้นแหละเอามาต้มกินตะกี้กันเลย
เดี๋ยวได้
พอก็เอามาต้มอยู่สู้เอาไปอ้ายเอามาแล้ว
เอาตัวบ่แม่น
โง่กลับเมือแล้วเนาะ หลังจากที่ขุดเอาหักไม้แล้วก็ย่างเมือพี่น้อง แม่เพิ่นจักไปทางใดซ้ำ เครือแถวนี้ได้สปะ มันกระถินก็มัน เอาบ่ได้
ค่ะมันอยู่ในถุง
อืมพากันย่างเมือแล้วพี่น้อง มามื้อนี้มาหาอยู่
ตกมือ
กกอยู่บ้านดงหินหินเนาะ แถวแคมป์ของ
ตกม่วง
ม่วง ม่วงช่อหรือม่วงปุ่ม ม่วงช่อ
สามคนอุ้มลง
โพดโพว่าใหญ่
เกิดแต่ก่อนวันนี้ถูกบ่
พร้อมกันผู้บ่จัก หมกม่วงก็ดกเนาะปะ กกใหญ่ยังดกอยู่
อารมณ์บ่อารมณ์มันบ่ได้กินแล้ว
บ่มีคนขึ้นได้
เออเนาะ
เดินทางเมื่อ พี่น้อง แม่เพิ่น เลาะเข้าหาทางป่าทางหลัง เพิ่นหาก็มา สีหน้าแต่ละคนบ่ค่อย ดีให้ได้มื้อนี้ <laughs> พากันของไงเมื่อเลย มาบ่ได้เนาะ ลองเอาเมื่อไว้คู่เครือนะ แล้วก็จื้อหม้องเอาไว้เด้ เถื่อมันแม่นจักเครือใดเครือหนึ่ง อย่าดึงนะ
ไปดูเบิ่ง
มาฮอดนี้แวะเอาหมากกระถินก่อน
อันนี้เอามากกระทิน
ฮึ
แน่
<laughs>
อมของ มีของขัง
มีอะไรอยู่ในนี้หมดนะ เจ้ามัน
ก็ผูให้งามเนาะ ตั้มหุงเมื่อนี่ หุงไม่กันทางย่างอยู่บ่
เบิดแล้ว
ว่าย่างอยู่ได้ถึงหนึ่งมาหุงอะไรนะตั้มแค่เพียง เพื่อนไปขายทอง
อ้อ
ไม่ใช่กบยังแหละว่านี่เอ้ย ไม่ไหวเหรอเหรอ ฮะ ของย่างเนาะ มันมาเอาไง
แถวนี้มีแต่กก
มาพี่ผวน นี่นะมันคือเธอ
มาเบิ่งอีกเนาะมันลุ้นเบิ่งว่ามันสิแม่นหรือบ่
นี่นะแม่นได้ชม อันนี้แหละ เพื่ออันนั้นก็ใบอันเดียวกันหันแรกเฮยกับผ่านมา เป็นการสงสัยแต่ต้นนี้แล้วเต็ง
ดึงไปไว้ยาวๆเลย
มันมียางนี่
ห่วงหาปานนั้น เออยังอัน น้ำยังไง
โอ้พักกระตู นั่น ใช่ไหมคะ
เครือก็ยังใหญ่แถวนี้นะ
คือไง
เครือนี้มีน้ำเยอะ เครือตัวนี้นี่
คือไง
นี่แหละเครือทางไหน
มันคืออะไรก็
มันมีน้ำเยอะ
อืมจะไม่มีคืออะไร
กกโพใหญ่อีก กกโพอยู่กับ กกไม้ ในสุดเนาะ กกไม้แหนเนาะ อยู่กับกกแหนสองกกอยู่นำกัน
โอ้พักขาอยู่ในสวนเขาเห็นไหม
โอ้ยมาชวนกันแหละนี่ อะไรอ้าวตั้งที่เอาทางนอกมา แม่ แม่สิได้อะไรอยู่
หลักหลักพักขา
คุณเนาะจอดรถไว้อยู่โอ้
เอ้ย
ก็มาฮอดรถแล้วเนาะก็กำลังเมื่อแล้วเนาะ คลิปเฮามาฮอดนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เลยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้ายลั่งคนอินดี้พี่น้อง